สวัสดีค่ะ พบกับเพจประกันในทุ่งลาเวนเดอร์เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมีแบบประกันที่ เหมาะสำหรับการวางแผนมรดก หรือสำหรับคนที่มีเงินเย็นๆ อยากจะลงทุนกับประกันชีวิต ก็คือแบบเมืองไทย สมาร์ทลิงค์ 10/1 Global นะคะ ข้อดีของเมืองไทย สมาร์ทลิงค์ 10/1 Global คืออะไร คือคุณชำระเบี้ยแค่ปีเดียวค่ะ ปีเดียวเท่านั้นความคุ้มครอง 10 ปีค่ะ ตรงนี้ลดหย่อนภาษีได้ค่ะ และความคุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง 110% ค่ะ ตลอดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 10 ค่ะ เงินครบกำหนดคุณรับไปที่ 101% ค่ะ บวกเงินปันผลนะคะ และเงินต้นไม่หายค่ะ ตรงนี้เราไปลงทุนในไหนนะคะ เราไปลงทุนในกอง ดัชนี Global Multi Asset USVT 5 Series T Index นะคะ ผู้ที่สนใจทำแบบนี้ทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันถึง 60 ปีค่ะ ทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันถึง 60 ปีค่ะ ท่านได้สนใจติดต่อมาได้นะคะ ตรงนี้ใช้ในการวางแผนมรดกยังไง ก็คือถ้าท่านมีสินทรัพย์มูลค่าเยอะๆมากๆ แล้วก็อยู่ ถ้าสมมติเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ มันจะอยู่ตกอยู่ในกองมรดก ซึ่งกองมรดกนี้ ประเทศเราก็จะมีภาษีการรับมรดกคือกำหนดไว้เลยค่ะ เป็นกฎหมายไว้เลยว่าถ้าสินทรัพย์ที่ทายาทได้รับอยู่ในกองมรดกค่ะ ที่เกิน 100 ล้านบาท ต้องเสียภาษี 5-10% แต่ถ้าคุณวางแผนเผื่อไว้อะค่ะ เผื่อไว้ทำประกันชีวิตตรงนี้ทายาทคุณจะได้รับผลประโยชน์โดยตรง และไม่ต้องเข้ากองมรดก และไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ก็คือได้ตามวัตถุประสงค์ของเรา 100% ก็คือเราจะใช้ช่องทางการทำประกันชีวิตตัวนี้ในการจัดการภาษีมรดกตัวนี้ได้ค่ะ ถึงจะแนะนำให้ท่านที่ต้องการจัด มีทรัพย์สินเยอะๆ ก็คือคุณเลือกทำไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะ 10 ล้าน 20 ล้าน หรือว่า 100 ล้าน เช่นคุณมีสินทรัพย์อยู่ 200 ล้าน ถ้าคุณไม่เสียภาษี สมมติว่าเกิดอะไรขึ้น ทายาทของคุณต้องนำส่วนที่เกิน200เกิน 1 ล้าน 100 ล้าน ก็คือเกินมา 100 ล้าน เสีย 5% นะคะ กรณีเป็นบุตร 5% ของ 100 ล้าน ก็คือคุณต้องเสียภาษี ทายาทคุณต้องเสียภาษีถึง 5 ล้านบาทเลยนะคะ แต่ถ้าคุณวางแผนทำตัวนี้ไว้เมืองไทยสมาร์ทลิงค์ 10/1 ภาษีตรงนี้ไม่ต้องเสีย นะคะ น่าสนใจทีเดียว เหมาะอย่างยิ่งค่ะ ถ้าคุณมีเงินเย็นชอบการลงทุน แล้วก็ชำระเบี้ยแค่ก้อนเดียวปีเดียวเท่านั้น เรามีขายจำกัดนะคะ เราขายถึงภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แบบเมืองไทยสมาร์ทลิงค์ 10/1 ติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเพจประกันในทุ่งลาเวนเดอร์เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในแบบประกันอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ